ใครที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อใจของคุณนะคะ เอฟ ซี พี่เมย์ตอนนี้เรามาดูพลังงานของคุณสิคะว่าในเร็วๆนี้ใครจะเข้ามามีอิทธิพลต่อใจมาทำให้คุณรักมากมายอะไรก็ยอมนะคะ คนคนนั้นเขาจะเป็นใครกันเอ่ยนะคะ เรามาดูกันค่ะไพ่ทาโรต์ขาใครกันนะคะที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อใจของ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ รักหมดใจอะไรก็ยอมใครคนนั้นเขาเป็นใครกันเอ่ยที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ เขาเป็นใครโอ้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าถ้วยอะทุกคน คลิปเมื่อสักครู่พี่เมย์ทำไปนะคะ ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหนไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วย และบอกเลยนะคะ พลังงาน เอฟ ซี พี่เมย์ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้พลังงาน เอฟ ซี พี่เมย์เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ขอให้รักษาพลังงานนี้ไว้นะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วย คนคนนี้ที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อใจ คือคนที่เป็นบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจินะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าพร้อมมากๆ พร้อมกับการมีชีวิตครอบครัว คนที่จะเข้ามาคนนี้ คือคนที่คุณน่ะจะแต่งงานกับเขาด้วย เพราะไพ่ขึ้นมาเก้าถ้วย อีกหนึ่งถ้วยสิบถ้วยนี่คือแต่งงาน ไพ่เก้าถ้วยนี้ทุกอย่างมันจะราบรื่น คนคนนี้เข้ามานะคะ เรื่องทุกเรื่องมันจะราบรื่น แล้วคนคนนี้เข้ามาคุณจะตกหลุมรักในความโรแมนติกของเขา ในความที่เขาเป็นคนที่ใจดีมีเมตตา เป็นคนที่โอบอ้อมอารีอยู่ในศีลอยู่ในธรรม และเป็นคนที่ใจดีมากๆ ใจบุญสุนทานชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ เขาเข้ามาทำให้คุณหลงรักเขาแบบไม่มีเงื่อนไข และจะบอกเลยว่ามีอิทธิพลต่อใจ ยังไงก็รักอะไรคุณก็จะยอมเขา คนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าคุณไม่เคยยอมใคร แต่คุณจะยอมให้กับคนคนนี้นั่นเอง มาดูอีกนะคะว่าบุคลิกลักษณะของเขาเป็นอย่างไรอีกนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยพูด พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ เป็นคนเงียบเงียบแต่พูดออกมาทีนึงนี่เขาเรียกว่ามันกินใจ เพราะว่าคำพูดทุกคำมันจะให้สติปัญญา มันจะให้แสงสว่าง เพราะเหมือนกับเขาเป็นคนที่เคร่งในศีลนั่งสมาธิอยู่ในโหมดของ Hermit เป็นคนที่เข้า เขาเรียกว่าลึกในระดับจิตนะคะ ในระดับจิตก็คือเขา สามารถที่จะใช้ความเงียบในการวิเคราะห์แล้วสิ่งที่เขาพูดออกมามันคือจุดประกายแสงสว่างให้คุณและนั่นมันเป็นคุณสมบัติที่ทำให้คุณตกหลุมรักคนคนนี้เพราะเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีสมาธิดีนะคะเป็นคนที่เขามี จิตใจที่เขาเรียกว่า ใฝ่ทางธรรมและเป็นคนที่ฝึกจิตนะคะคำพูดที่ออกมาแต่ละคำมันคล้ายๆจะเป็นคำที่ สอนคุณทำให้คุณได้รู้จักตัวคุณเองดีขึ้นในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นแล้วมันทำให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตพบเจอกับแสงสว่างประมาณนั้นเลยนะคะเรามาดูอีกนะคะว่าบุคลิกลักษณะของคนที่จะมีอิทธิพลต่อใจคุณมาทำให้คุณหลงรักมากมายอะไรก็ยอมเขาเป็นใครกันนะคะ เขาคือคนในฝันของคุณด้วยนะบอกเลยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนในฝันที่คุณคาดฝันไว้เจอเขาครั้งแรกคุณจะรู้ได้เลยนี่คือชายในฝันของฉันมันช่างเหมาะเจาะมันช่างเป็นอะไรที่เหมือนฝันเช่นนี้นะคะบางคนบางคู่อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนฝันที่ได้เจอกันคุณอาจจะเจอกันอย่างไม่คาดฝันนะคะและมันพี่เมย์จะบอกไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะเป็นไพ่เจ็ดถ้วยมันอาจจะมีหลายๆคนมาทำให้คุณเขาเรียกว่าสับสนในบางอารมณ์ของคุณมันเป็นจะมีหลายๆตัวเลือกให้คุณต้องเลือกเฟ้นแต่สิ่งที่พี่เมย์บอกคุณไปนะคะลักษณะของเขาบุคลิกลักษณะของเขายืนยันได้ว่าเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกและคุณต้องดูให้ดีว่าคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะไพ่ขึ้นมาเจ็ดถ้วยมันอาจจะมีหลายๆทางเลือกหลายๆตัวเลือกที่ทำให้คุณสับสนก็เป็นได้แต่คุณต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรสติปัญญาในการค้นหาแล้วก็เฟ้นหาเขาคนที่ถูกคนที่ใช่นะคะคนคนนั้นเขาจะเป็นคนที่มีจิตใจดีมีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือคน แล้วก็เป็นคนที่แสนจะโรแมนติกนะคะคนคนอื่นที่เข้ามาเป็นตัวหลอกนะทุกคน เอฟ ซี พี่เมย์นะคะต้องดูดีๆนะคะว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อใจมาทำให้คุณรักเขาหมดใจและยอมเขาได้ทุกอย่างคนคนนี้คือคนธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนั่นเองค่ะ